สวัสดีค่ะ อยู่กับช่างสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ ก่อนที่เราจะเอารถเกี่ยวไปทำเราก็ต้องมาหาเทรลเลอร์ก่อนใช่ไหมสัปเหร่อ ของเราคันไหนเนี่ย ของเราคันไหน
คันนี้ครับนี่
<laughs> ไม่ใช่
นั่งจอดอยู่ข้างล่าง
อันนู้นนะเนี่ยกองเหล็กกันเนี่ย
นี่ครับรออยู่นี่ครับรอ
เฮ้ยอย่ามาถ่ายรถข่อยเด้อ ข่อยฟ้องเลย <laughs> ตาดม ตาดมอย่ามาถ่ายรถเรานะตาดม นี่ของซอปอยังเป็นเศษเหล็กอยู่ โอ้ยถ้าเห็นแผ่นอันนี้แผ่นเลทเท่าไหม อยู่ใส่ปะ แผ่นเลทเท่าอยู่ใส่เกาะ อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
เขายกมือไหว้
มันคืออะไร เอาคันไหนดี FC แต่รอเราถูกรางวัลที่1สัก10 ใบก่อน แต่เราออกเลย ไปขนน้องนอนท่งของเรา อุ้ยสีนั้นสวยจัง สวยเลย สวยเลยแหละ เอาเขาพากันไปไหนเนาะ เขาพากันยางไปใส่ละ
ยังหลุดหลั่นหลุดหลั่น
ฝนกระตกวันนี้ก็ ไปเอายามาให้ตา เจ้าอุดมโทรตามบอกว่ามารับหน่อย ก็เลยได้มารับอ้าย เขาไปไหนมาจองเนาะเขาตั๋ว <laughs> FC น่าจะชินกับเราแล้วแหละ
ก็จะไปกินข้าวใจว่าเขาหิวข้าว
เอา ตลกแห้งเด้อ
แต่คือบ้านได้กินข้าวเนาะ
ไปกินเมื่อเช้ากินพร้อมกันนี่ดิ
กินโจ๊กแม่แล้วมันกินข้าวทั้งสองกันไง
ไอ้ ภาษากินหมูข้าวเหนียวมาพ่อ10 ขีด
นี่ก่อนมันก็ดูกว่านี่
โอ้นักเลงเหรอฮะ
กุญแจเบอร์อะไร FC หูกุญแจเบอร์อะไร
ขโมย 38อันนี้เบอร์อะไร อันนี้มันไม่ใช่กุญแจแล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้
น่าจะเบอร์ประมาณ
40
บ41
เห็นไหมแต้มเดียว อันนี้มันคืออะไรนะ ไหนเธอลองทำถาดตรง เนี่ยคันนี้ของเรา
โอเคฮัลโหลสองอย่างพอดีไป
ก็ใช่ไงของเราเลยคันนี้ เออ ฝนสาดเขาฝนสาด มัดจำเลยไหมเรา มัดจำเลยบอ ถามบ่ปาก เอาขอนดึกใส่ซะเนาะ
เห็นว่า42
เมื่อกี้เธอบอก41
ก็41 42ใกล้เคียงไหมล่ะ
เราบอก40ใกล้เคียงไหมล่ะ เคียงเดะเขาวัดยังไง
นับ จะ3เส้น
3 เซนแล้วทำไม
3.8ก็38ไง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ อู่
นี่คือว่าเดิน
เอาคันไหนดีคันนี้กับคันนี้เรา เอาคันไหนดี FC เขาไม่ได้มาด้วยไม่ใช่เหรอ นี่เครื่องรถอุ้ยอย่าทุบ ทุบทำไมเสียงดัง ไอเด็กคนนี้นี่มันดื้อจริงๆเลยนะ เรายืนจมเอียงก่อน
เว้าบ้าๆบ้องๆไป
เจ้าว่าเธอว่าเรายืนจมเอียง
เว้าบ้าๆบ้องๆไป
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
อย่าไปบอกมันเขา
พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่จะจมเอียงนะพ่อใหญ่ <laughs> นั่นน่ะเราอยากได้คันนั้นอะ คันสีชมพูอะ ที่มันเป็นรูปเพชรข้างหลังอะ สวยนะ แล้วมาเหยียบของเขาทำไม
เหยียบได้กับบ่บุ่มเลย
ทำไมขี้ดื้ออย่างนี้เนี่ย
สั่งเขาเสียบ
เขาไม่แจกเสื้อเราเหรอว่าเราอยากได้เสื้อ <laughs> เขาไม่ให้เสื้อเราเราอยากได้เสื้อเขาอะ
ไหนเสื้อเขา
เสื้อสีน้ำเงินส้มเนี่ย สวยดี <laughs> ฝากถึงเจ้าของอู่นะคะ <laughs> หนูไม่มีเสื้อใส่ อ่ะแล้วพากันไปยืนในฝนสาดเห็นยังเนี่ยหัวหน้า หม้อน้ำรั่ว วาซาน โอ้ย โอ้ยคันนี้เขากำลังทำสีเลย สีขาว งามอยู่เด้ สวยอยู่ เดี๋ยวเรารอเราถูกรางวัลที่หนึ่งสัก10 ใบก่อน เดี๋ยวจะซื้อไปจอด
บรรยากาศแบบนี้เขาพาไปกินชาบูก็ดีแล้ว
ฮะ
บรรยากาศแบบนี้ไปกินชาบูก็ดีแล้ว
เอา แล้วไม่ไปเหรอ
ไปยังไงมึงมาหากูมานี่
อ้าว กระเทยตัวเป็นคนมาให้จอด ใครเขาจะไปตัดทะลุกับหัวหน้าครับผม อุ้ยทางล่มเขาคือไงดีทวะ อันนี้เขาจะทำสีอะไรเนี่ย อุ้ยนั่นน่ะเธอเราอยากได้สีฟ้านั้นน่ะ เธอเห็นสีฟ้านู้นไหม ฟ้าข้างคันนี้เดินไปดิ
ครับผม
นี่นี่นี่ฟ้านี้แหละ สวยนะ เออ ตำ ตำดัก
มันเพื่อนของเราอยู่ทั้งรถเขาเอาเปิดฝาแล้วก็ลงมา ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หอย สวยดี อันนี้เขาพากันไม่เฮ็ดอีหยังเกาะ เขาพากันมาทำอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาพากันมาทำอะไร
ไปวางมัดจำ
เราใช่ไหมมาวางมัดจำ เราจะออกรถแล้ว FC อย่าลืมมาผูกแขนรถใหม่เด้อ
ไปหาขี่โม่ละ
<laughs> เอ้ากะสิมาออกทะเลอีหลีเนาะ ทำไมจะไปขนรถเกี่ยว
เออ นี่
<laughs> นี่แหละเทรลเลอร์เรา <laughs> เทรลเลอร์เราเอง อันนี้อะไรอ่ะ ล้อกระทะกระทะล้อ ไอ้นี่หรือเปล่าที่เขาบอกว่ามันล้มทับคนใช่ไหมเออ
เอานี่เขาไปใกล้
เฮ้ยไม่เอา เรายังไม่ได้ทำประกันเลยนะ นี่แหละอันที่เขาว่าเมื่อวานนั้นอยู่บ้านใดก่อนนะ ดำทับคนตาย คาที่เลยเขาไม่ได้ค้ำไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เฮ้ยเป็นตาย่านครับ เออเออ อ๋ออันนี้มันเป็นรถเก่าเอามาทำสีใหม่ เขาแค่คัดออกแบบนี้นะแล้วก็ไม่เฮ็ดสี บ๊ายบาย FC ก่อนเดี๋ยวจะพาไปกินข้าว เดี๋ยวรอดูนะคะว่าสปจะได้เทรลเลอร์คันไหนกลับบ้าน
เอาอะไรไง แค่นั้นแหละ นี่เรา
<laughs> อันนั้นเขาเอิ้นรถยู่ ได้ยินเสียงไหมนี่น่าจะไม่ได้ยินไม่ชัดหรอกเพราะว่าฝนมันตกแรงมากเลย ได้ยินแต่เสียงฝนอ่ะไปแล้วค่ะ FC ฝ่าห่วงน้ำหลายย่าน ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย